ปิดท้ายกันที่สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครราชสีมา ได้จัดการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเตรียมความพร้อมกับสโมสรต่างๆในสังกัด ก่อนที่จะเดินทางไปร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบเก้า และกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่ หก ที่จังหวัดราชบุรีค่ะ ที่หอประชุมโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้านครราชสีมา อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา เป็นการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครราชสีมา โดยนายสุรพันธ์ศิลปะสุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยนายวีรชาติทุ่งไผ่แหลม นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครราชสีมา คณะกรรมการบริหารสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครราชสีมา และตัวแทนจากสโมสรกีฬาในสังกัดของสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครราชสีมาที่เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ โดยในที่ประชุมได้มีการแนะนำคณะกรรมการของสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครราชสีมาชุดใหม่ที่จะเข้ามาดำเนินงาน ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกที่คณะกรรมการจะได้พบกับสโมสรกีฬาสมาชิก เพื่อทำความรู้จักและปรึกษาวางแผนในการพัฒนาวงการกีฬาของจังหวัดนครราชสีมาร่วมกัน โดยในปัจจุบันนั้นสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครราชสีมา ได้มีการ มีนักกีฬาชมรมในสังกัดทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ ทีม แบ่งเป็นสโมสรกีฬา ห้าสิบหก สโมสร และชมรมกีฬา สิบแปด ชมรม นอกจากนี้ยังได้มีการเตรียมความพร้อมในการส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ครั้งที่ สามสิบเก้า ราชบุรีเกม ซึ่งจะทำการแข่งขันในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม มีนาคมนี้ มีเจ้าหน้าที่และนักกีฬาตัวแทนของจังหวัดนครราชสีมา ที่ผ่านการคัดเลือกเข้าสู่รอบสุดท้ายทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบแปด คน และรายการกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่ หก เมืองโอ่งเกมที่จังหวัดราชบุรี ในระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบหก เมษายนนี้ มีเจ้าหน้าที่และกีฬานักกีฬาที่จะเดินทางไปร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบแปด คน โดยจะมีพิธีส่งตัวนักกีฬาทั้งสองรุ่น ในวันศุกร์ที่ สิบห้า มีนาคมนี้ที่บริเวณศาลาไทย ข้างลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี เริ่มพิธีตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปค่ะ